ธัญญ่าเผยหลังเป๊กโพสต์ดราม่าถึงวันไหนไม่ไหวจะบอก หนิงหลุดเรื่องพูดไม่ได้ เคลียร์ปมสามีครับออกมาโพสต์ดราม่าธัญญ่า ธัญญาเรศเองตระกูลนะครับเผยในรายการหนึ่งขณะที่เป๊ก สัณชัยเองตระกูลกับสามีโพสต์ ไอ จี แคปชั่นดราม่ายืนอยู่ในความมืดพร้อมกับบอกว่าเรามันก็คนคนหนึ่งถึงวันไหนไม่ไหวจะบอก จนมีคนสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นแถมก่อนหน้านี้ก็ยังโพสต์ภาพหนุ่มอัมพลพร้อมกับข้อความว่าเก็บเรื่องที่ดีใส่เป้ไว้แล้วเดินต่อไป เราคงแบกทุกๆเรื่องในชีวิตตลอดเวลาไม่ไหว โดยธัญญ่ากล่าวครับว่าเมื่อวานสามีตัวเองกับสามีหนิงปณิตานั้นอยู่ด้วยกันที่บ้านก็เฮฮาปกติเมื่อวานตอนที่อยู่บ้านก็มีคนที่อยู่ในงานก็บอกว่ามีข่าวออกมานะพี่เป๊กเป็นอะไรเขาก็บอกยืนชมวิวตอนกลางคืนอยู่ที่ภูเรือ ฟังเพลงพี่หนุ่ยอัมพลเรามันก็คน คิดแคปชั่นไม่ออกก็เลยพิมพ์ไปอย่างนั้น เลยกลายเป็นประเด็น ถามว่าไม่มีอะไรดราม่าใช่ไหมเขาบอกไม่มี ส่วนสาวหนิงปณิตาเพื่อนพิธีกรนะครับก็บอกไม่มีอะไรใช่ไหมเรื่องแคปชั่นที่พี่เป๊กโพสต์ มีแต่เป็นเรื่องอื่นเรื่องที่ถามเมื่อกี้พูดไม่ได้ ในงานนี้สาวหนิงปณิตานั้นครับพูดแบบนี้เรื่องที่พูดไม่ได้นั้นคืออะไรครับยิ่งชวนสงสัยไปกันใหญ่อ้าวถ้ามีความคืบหน้าประการใดนะครับเราจะมาเล่าข่าวให้กันได้ฟังจ้า เป็นอีกหนึ่งข่าวบันเทิงนะครับที่คุณจะสามารถติดตามและอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ